เอาแค่ว่ามีการลบรูปวันนั้นทั้งวันก็อันนี้ก็จบแล้ว
คือมันมีฝั่งนู้นนะเขามี ทุกคนต้องเข้าใจนะฝั่งนู้นเขาสร้างเฟซอวตารมาเยอะ
อืม
แล้วเขาไม่ใช่เป็นคนคนเดียวนะ เบื้องหลังเขาอะมีช่องดังๆเยอะ ทุกคนที่แบบมีชื่อเสียงมีผู้ติดตามเป็นหลักล้านเพจดังๆอะเพจกลกอะไรต่างๆนานานะ
อืมอืม
อยู่เบื้องหลังเขาเยอะ แม้แต่หมอหมอปลอมหรือว่าแม้แต่แบบนักวิเคราะห์อะไรปลอมๆนะอยู่เบื้องหลังเขาเยอะ ไอ้คลิปที่อ่าทางทางอาจารย์ปานเทพเนี่ยมานำเสนอเนี่ยยังไม่ได้ดูว่าคลิปไหน เพราะว่ายังไม่ได้ดูรายการแกว่าแกเอาคลิปไหนที่ที่เอามานำเสนอในนั้น แต่ว่า ช่วงเวลาที่สามปีที่แล้วนะ แจ็คก็เคยเอาคลิปแตงโมที่ที่เจอเครื่องแตงโมนะ
ที่ในนี้อืม
ในนั้นนะแจ็คเคยเอามาลงเพจแตงโมไปแล้ว
อืม
แต่ช่วงเวลานั้นนะเพจแตงโมนั้นนะผู้ติดตาม
อืม
ภายในคืนเดียวนะขึ้นมาล้านสี่กว่า
อืม อืม
แล้วอะไรที่แจ็คลงเนี่ย
อืม
มันจะมีโจมตีกลับบ้าง ขนาดแค่รูปแท้ๆของแตงโมเนี่ยยังจะแบบโจมตีเลยนะ
อืม
แต่ว่าคลิปอะสองคลิปนั้นอะแจ็คเคยลงแล้ว ในเพจแตงโมและมีคนเอาไปเอาไปลงต่อใน YouTube ใน TikTok ใน Face และมีคนไปแอบถ่ายที่สถานที่เดิมนะนะมีคนไปถ่ายเยอะมาก
อืม
อืม
ถ่ายมาลงซ้อนไง
มามาลงซ้อนอ่าแต่ว่าไอไอตรงเนี้ยแจ็คอะ
อืม
เราไม่ได้ซีเรียสเราอะไรที่อยู่ในเครื่องแตงโมดีเอสไอเขาตรวจสอบได้อยู่แล้ว
เป็นคืออันที่หนึ่ง <coughs> ถ่ายจากเครื่องแตงโมหรืออันที่สองมีคนส่งคลิปมาให้
อืม
แล้วก็เซฟเข้าเครื่องแตงโมก็ได้
คือมีคนส่งมาทางเพจว่าใช่สถานที่นี้ไหม
ไม่ไม่ไม่หมายความว่าที่ ที่อยู่ในเครื่องแตงโม
อืม
มันเป็นได้สองอย่างใช่ไหม
อืม
ว่า มีคนส่งแล้วก็อันนี้ไม่พูดถึงแจ็คนะพูดถึงในเครื่องอ่ะ
อืม อืม อันนั้นก็ได้
อ่า
เพราะว่าเครื่องแตงโมเนี่ยอยู่กับตำรวจมาตั้งเจ็ดสิบห้าวันน่ะ อยู่กับเพื่อน
อยู่อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
มากี่กี่กี่คืนน่ะ
อยู่กับเพื่อนแตงโมด้วยไม่ไม่อยากจะพูดกล่าวหาตำรวจ มีมีคนอื่นด้วย
อยู่กับเพื่อนแตงโม
มีเพื่อนแตงโมด้วยหลายวัน
มีการลบข้อมูลเยอะ
เนาะ
มีการลบข้อมูลเยอะ
อืม
มันเมื่อวานอ่ะอยากให้สัมภาษณ์พี่บุ๋มไปอ่ะ
อืม
ก็คือบอกพี่บุ๋มไปอ่ะ ว่าสมมติตัวแจ็คกับพี่อยู่ด้วยกันอ่ะแจ็คจำเป็นต้องโทรหาพี่ไหม
อืม
หนึ่งในห้าคนบนเรือโทรหาแตงโมในเวลาสองทุ่มสี่สิบนาทีอ่ะ
แต่เดี๋ยวเขาก็อ้างว่าโทรหามือถือ
อ่ะ
อ่าทำไมไม่โทรไลน์อ่ะ ทุกทีมือถือหาไม่เจอโทร โทรไลน์ทำไมคราวนี้เปลี่ยนเป็นโทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์ไปเดี๋ยวก็ต้องมีสืบต่อแล้วโทรไปกี่โมงนะหากี่โมง ยิ่งโกหกมันจะไปเรื่อยๆอ่ะมันจะยาวอ่ะ
โกหกไปเรื่อยๆก็ต้องโกหกหนึ่งครั้งต้องโกหกร้อยครั้ง
อืมอืม
สู้พูดความจริงดีกว่า
มีมันมีแค่มันมีอีกเยอะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่แค่นั้น
มีอีกเยอะ
เยอะ มีอีกเยอะ
เอาเขาอยากแข่งหมอ
ฮะ หิวยังไม่กินอะไรกินข้าว อะไรอ่ะแชร์สิบห้ากลุ่มอะไรอ่ะ โดนเฟซบล็อกแน่ ร่าทางอร่อยหิวครับเมื่อลงเครื่องมาเมื่อกี้ไง เสียงร้องให้ช่วยจริงๆไหมคะอืมไม่
ไม่มีไม่มี
อืมแจ็คบอก
ไม่มีอย่าไปเชื่อ ไอ้คลิปที่เห็นอยู่ในทางเล่นอยู่ใน TikTok หรือว่าใน YouTube เนี่ยอย่าเชื่อ
อืม
ไม่มีคลิปร้องแตงโมหรือว่าไม่มีความขอช่วยเหลืออะไรแบบนี้ไม่มี
เอางี้อยาก ถ้าเราเป็นฆาตกรเราจะถ่ายหรือเปล่าถ่ายป่ะไม่ถ่าย ใครจะบ้า แล้วสมัยก่อนไม่มี ไม่มีวิดีโอทำไมจับผู้ร้ายได้ล่ะสมัยนวลชวีมีวิดีโอป่ะ ไม่มี จะมาบอกว่า
โอ้ยอย่าจะอย่าไปเน้นตรงที่มีดกรีดขาฆาตกรรมอะไรนั่นน่ะอย่าไปอย่าไป
เอาง่ายๆทำไมไม่มีรูปแตงโม เออโทรศัพท์มือถือกี่เครื่องเนี่ยตอบให้ได้ทำไมไม่มีรูปเดี่ยวแตงโมหรือรูปคู่ดี
อืม
ๆเออง่ายฮะ
สักรูปหนึ่งอ่ะ
เออสักรูปหนึ่ง
ต้องมีสักรูปหนึ่งอ่ะ
แปลกไหม แล้วทำไมโทรศัพท์แตงโมไม่มีรูปตัวเองถ่ายตรงแถวนั้นน่ะ
เออไม่มีรูปเลย
เออ ทำไมแล้วทำไมต้องลบโทรศัพท์กัน
ทำไมต้องถ่ายเครื่องเรือจดอ่ะ
อืม
เราพูดมาเรื่อง แตงโมอ่ะถ่ายรูปในมือถือใช่ไหม
อืมอืม
เออเครื่องเรือ
อืม
ไม่กี่วันที่ผ่าน ห้าคนเอ่อบนเรือเนี่ยหนึ่งในนั้นอ่ะ
อืม
ที่ปากปากแบบปากแจ๋วอ่ะ
อืม
บอกว่า ฉันเป็นคนถ่ายเองนั้น ส่งไปให้เพื่อน
อืม
ส่งไปให้ใคร แล้วเขาเป็นคนถ่ายมาอยู่ในเครื่องแตงโมได้ไง
ไม่ เออ
คือเขาออกมาบอกว่า อ้าวพูดเลยนะ
เออ
แซนอ่ะ ให้สัมภาษณ์ออกมาไลฟ์สดบอกว่าแซนอ่ะเป็นคนถ่าย
อืม
ไอ้รูปข้างหลังเครื่องลงเครื่องเครื่องจะเรือนะ
อ่าอ่า ตอนประมาณสองทุ่มกว่าไปแล้ว
สามสิบหก
อืม
แต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มันออกมาบอกว่า แซนเป็นคนถ่ายเอง
เออ
ส่งไปให้เพื่อน
อืม
ส่งไปให้เพื่อนแต่เข้ามาอยู่ในเครื่องแตงโมได้ไง
อืม เออ
มันโกหกไม่เนียนอ่ะ อยากจะโกหกอะโกหกให้เนียน คุณจะได้เขาเชื่อ
นายกแล้วไปฉีดโบท็อกที่ไหนตาเหลือกเดี๋ยวจะ บอกไอ้นั่นไปปิดคลินิกจ้ะต้องแจ้งนะต้องแจ้ง
เออ
ต้องแจ้งกองประกวดรถสินนะหมอเถื่อนป่ะเนี่ย
จริงๆอ่ะไอ้ที่เขาบอกนะ ยักษ์คิดจะทำอยู่แล้ว
ไปบอกไปฟ้องหมอชุบหมอเถื่อนใช่ไหม
ไอ้หมอเถื่อนอ่ะ
หรือไปฉีดแล้วก็
ไอ้หมอเถื่อนอ่ะต้องถูกต้องควรถูกฟ้องนะ
อืมไปฉีดแล้วไปฉีดแล้วฉีดโบท็อกที่ไหนฉีดแล้วตาเหลือก
แต่ แต่คือ เออแจ็คอ่ะเคยส่งรูปให้พี่ดูใช่ไหมเจ้าเออเพื่อนแจ็คอ่ะที่เป็นเจ้าของเรือ กี่ลำอ่ะ
เออเออ
เกือบร้อยกว่าลำอ่ะที่เขาปล่อยเช่า
อืม
แจ็คก็พยายามที่จะ เดี๋ยวจะคุยกับเขาว่าให้เขาอ่ะเขียนจดหมายเอาคดีแตงโมเนี่ยเขียนจดหมายฟ้อง บริษัทนี้
เอางี้จ้ะ คนไหนที่บอกว่า แผลเกิดจากใบพัดอ่ะใส่ชื่อมาหมดพวกนักวิชาการทั้งพวกหมอเหมอเดี๋ยวจะให้
โดนใบพัดเรือนะ ส่งมาเลย
บริษัท
เดี๋ยวจะฟ้องบริษัทนี้ได้เงินหลักล้านเลยนะ
ให้บริษัทฟ้อง ให้ให้มัน
ไม่ไม่ต้องมีใครฟ้องใครแน่ๆคือ
อืม
ไอ้พวกนักวิชาการหรือทั้งตำรวจเนี่ย
อืม
อาฟ้องบริษัทนี้เลย
อืม
บริษัทชื่ออะไรนะกบอ่ะ
โคบอล
กบอืม
ไม่แต่แต่พี่จะบอกบริษัทโคบอลให้ฟ้องคนนี้
แต่แจ็คก็จะบอกบริษัทให้มาฟ้อง
ใช่
เพราะบริษัทเสียหายเยอะ
อืม
หลักร้อยล้านนะ
อืม
เขาเขาเสียหายเยอะนะเขาสร้างขึ้นมาเนี่ย จะให้มาแบบมาเล่นอะไรแบบนี้
ไม่มีใครใส่เสื้อคลุมเออใช่ เสื้อคลุมนี่ก็งงอ่ะจะเอาเดี๋ยวใส่เดี๋ยวถอดเอาให้แน่ ตุ้มหูก็ ลืม
เออ
นี่ แค่โฟโต้ฮันแค่ แตงโมกับ กระติกนะ ยังไม่ได้ photo hunt โรเบิร์ตขับเรือตอนยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมี photo hunt อีกยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งเนี่ยที่ว่าขับเรือ
เออ
เนี่ย อืมเราไปดูสัดส่วนนี้แล้วมือเนี่ยชอบท่าเนี้ย ถ้าเดี๋ยวต่อไป
แต่แต่ว่ามีมีมีคน
ตัดตาแล้วก็ลูบมืออย่างนี้ตลอดโรเบิร์ตขับเรือก็มือแบบนี้แตงโมกับกระติกก็มือแบบนี้จนมัน โหมือมัน
อืม
แล้วขับเรือ เรือมันก็ เรือมันยืนแล้วมันสูงแล้วมือไปอย่างนี้ได้ไงมันต้องอย่างนี้ดิ
อืม
โอ้ ถ้าเหมือนกันอะ ที่บอกแซนไปนั่งหลังเรือขาโอ้โหขาต้องยาวขนาดไหน
ยาว
นะ
ยาวเนี่ย อันนี้มันงงเลยนะ
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้ตัดต่อนะเขาแซนเป็นคนถ่ายเองแต่ต้นฉบับไม่มี แซนบอกว่าเป็นคนถ่ายเอง แต่ต้นฉบับไม่มีอ่ะ
อืม
ทำไมถึงไม่มีต้นฉบับ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องให้เดทไอ ใครโกหก ไม่หรอกถึง ถึงคดี สองเก้าสองทับ สองห้าหกหกคดีหลักเนี่ยนะ
อืม
ถึงรอดนะ มีมีมีคดีอื่นอีก เดี๋ยวค่อยดูไป อืม
อ๋อมีคดีย่อยเยอะ
ใช่ มือมันแบนๆนะครับ อืม
มือเป็นง่อย ใช้งานเยอะ
ไม่แล้วมีรูปหนึ่งมั่งยังเห็น อะไรนะกางเกงกระโปรงติดมือมา
คนที่คนที่คันจมูกเนี่ย
อืม
เขามักจะใช้มือเยอะ
เหรอ
อืมเขาจะแบบมือเขาจะงงปกติไงเพราะว่าเขาอะ คันจมูกไงเขาก็จะ อย่างเนี้ย มันก็จะเป็นเรื่องปกติ
พูดจริงๆนะสงสารแซน พี่พูดจริงนะ
สงสารแก
กลับกลับใจได้กลับใจได้กลับใจเถอะ
มาเป็นพยานได้
เออ
มาเป็นพยานได้เลย
อืม อย่าไปกลัว ใครจะคงจะฆ่าอย่าไปกลัว
โอ้ยไม่มีอ่ะ
อืม อยู่ในที่สว่าง
อยู่ในที่ที่สว่าง
อืม
แล้วมีคนที่แบบ อาร์ ดี เอส ไอ เป็นการเป็นพยานให้
อืม
แล้วเพิ่มเติมให้บ้านพระอาทิตย์ให้ด้วยอ่ะ
บอกก่อนว่า อืม
ทั้งสองอย่าง
แต่ถ้าแต่ถ้ายังโกหกต่อไปนะ ติดคุกแน่มันหลายคดี
อืมนั่งนั่งตรงนี้ก่อน
อืมโกหกต่อไปนะ ไม่อยากบอก เดี๋ยวจะมีเป็น โอ้ย
กินน้ำ เห็นไหมพูดถึงเรื่องแซนเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ตาย ขอโทษทีไม่สุภาพเพราะว่า อาหารอาหาร เดี๋ยวจะออกไปข้างนอก ก็เขียนอะไรกันมาเนี่ย บาง <coughs> หมดห่อแล้ว คุณหมอ เอฟ ซี ท้องร้องจ๊อกจ๊อก มือผีหลอก ไม่ทราบค่ะแต่พี่เต้พูดชัดขนาดนี้ แซนรับชมอยู่ เหรอเออแซนจริงๆเขาน่ารักนะเขา ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใครนะ
ไม่ แจ็คก็เคยบอกบอกบอกไปแล้วอ่ะแจ็คก็ไปบอกไปแล้วว่าสงสารแซน
อืม
เพราะว่าสงสารเรื่องก็คือ มีเพื่อนสนิทแซนอ่ะเมื่อสองวันที่แล้วอ่ะ
อืม
ที่แจ็คเล่าให้ฟังอ่ะ
เหรอ
โทรมาหา
เขาอยากช่วยแซนเหรอ
เขาอ่ะ แซนอ่ะน่าจะเล่าให้เขาฟัง
อืม
แต่เขาไม่อยากให้มือถือเนี่ยต้องกลับไปที่ไทย
อืม
เขาก็เลยมามีมาคุยกันเรื่องการแบบจะขายให้ขายให้ฝั่งบ้านพระอาทิตย์หรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืม
แต่เขาอะเล่าให้ฟัง ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงเนี่ยไอโสเนี้ย คือน่าจะขู่ฆ่าหรือจะน่าจะขู่อะไรสักอย่างในพวกนี้อยู่หลังใหม่
เออ
แล้วเขาอะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยนะ
อืม
แต่แซนอะตอนแรกช่วงแรกอะแซนอะโมโห
อืม อืม อืม
แซนไม่อยากจะเป็นรับเป็นบทนี้ว่าแตงโมตกน้ำเพราะว่ามาจากขาเขา
อ๋อ
จะฉี่ท้ายเรือ
อืม เออ
แต่คือคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาตั้งบทนี้มา พอเขาตั้งบทนี้มาแล้วคนอื่นก็ต้องทำตามนั้น
อืม
อ่า แล้วแจ็คก็ถามเขาว่าทำไมแซนแซนเนี่ยพ่อเขาก็รวยเขากลัวเขาอีกเหรอเขาบอกว่ากลัว
อืม
เพราะว่าเขาว่าฝั่งนู้นน่ะเขามีอิทธิพลเยอะ เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดพนันอะไรต่างๆนานาเนี่ยยุ่งหมด แต่จริงๆแล้วอ่ะสงสารแซนนะ เอาอันนี้พูดพูดจริงเลยนะไม่ได้แบบไม่ได้เกลียนนะไม่ได้เกลียน ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเอ่อดูถูกใครหรือว่าไม่ได้ไปแบบ อำใครนะแต่คือจริงๆอ่ะสงสารแก
ตอนรับบทหนักคนเดียว
อ่าแต่คือ เพื่อนเขาบอกว่าแซนเนี่ย แซนบอกว่าติดคุกดีกว่าตาย
ตายดีกว่าติดคุกสำหรับพี่นะ
อ่า ก็คือสิ่งที่ที่ที่แจ็คบอกอ่ะก็คือพอเขาเล่าฟังแจ็คบอกว่าแจ็คอะไม่ได้มีอคติไม่ได้มีอะไรกับแซนส่วนตัวเลย แซนเป็นคนน่ารักแซนเป็นคนที่แบบน่าสงสารมากกว่า
อืม
พี่เห็นไหมอีกสี่คนน่ะเงียบหายไปเลย คนที่โดนโจมตีอยู่ทุกวันนี้คนเดียวเนี่ยแซน
อืม
แซนเข้ามาในไลฟ์อยู่แซนขึ้นมาไลฟ์ได้เลยไม่มีปัญหาขอเข้าเข้ามาได้เลย
ไอ้ยาเยอะมันไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าไอ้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 เพื่อน
เราเราทุกคนมีอดีตอะ
ไอ้เพื่อนเนี่ยต้องเราต้องช่วยคนตายเราเราอย่าไปยอม
เราทุกคนมีอดีต
อืม
ถามว่าแจ็คมีอดีตไหมเมื่อวานอะ ในรายการอะแจ็คขอยังขอโทษพี่บุ๋มเลย
อืม
เพราะ แจ็คกับพี่พี่บุ๋มอะมีคดีความกันหรือว่ามีอะไรกันอะ
อืม
แจ็คก็ยอมรับตรงๆว่าคือสมัยที่แจ็คอะออกมาอาละวาดไลฟ์สดขู่ฆ่าพี่บุ๋มเนี่ย
อืม
เป็นสมัยวัยรุ่นอะเด็ก
อืม
มันแปดปีกว่าแล้วนะแปดปีกว่า
อ้าวเหรอ
ที่ไม่ได้คุยกับพี่บุ๋มเลยนะหลังจากนั้นนะ
อืม
และแกไม่ยอมไม่ยอมสัมภาษณ์แจ็คเลยเพราะ มีเรื่องกันแต่เมื่อวานแกก็น่ารักมากแจ็คก็แบบขอโทษตรงกลางรายการ
อืมอืม
ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยเพราะ เรารู้ว่าโอกาสเนี้ยเราต้องขอโทษแกนะเพราะว่าแกเป็นผู้ใหญ่เราไปพูดในสมัยนู้นนะเราพูดไม่ดีเราพูดไม่ถูกต้อง
อืม
ก็คือสำนึกผิดก็ขอโทษเขา แกก็เป็นคนเอ่อน่ารักเหมือนเดิม แกก็สอนแจ็คหลังใหม่แกก็คุยกับแจ็คแต่สอนแกสอนแจ็คเหมือนเดิมว่าแบบอย่าไปทำแบบนี้นะมันไม่ดี แจ็คก็บอกว่านั้นมันเด็กเด็กคิดไม่ทัน
คือ ใครก็ตามที่พูดอ่ะเราก็ไม่ได้เชื่อเขาหมดแหละเราก็ต้องตรวจสอบนะ พระ พูดบางทีเราก็ไม่ใช่ว่าจะจริงเราก็ต้องเราก็ต้องตรวจไม่ไม่งั้นพระก็จะมีอาบัติมีปาราชิกมีอะไรหรอ
ไอ้ผ้าแตงโมที่ตอนแจ็คส่งกลับไปให้ทางหมอพันทิพย์นะ
อืม
แจ็คบอกว่าแจ็คมาได้ได้ผ้าเนี้ยมาทางนี้นะ
อืม
หมอต้องตรวจให้ก่อนนะ
อืม
แจ็คก็ไม่ยืนยันว่าผ้าจริงหรือผ้าปลอมนะ ให้ตรวจก่อนแต่มีมีฝั่งนู้นมาโจมตีเอาเรื่องผ้าเนี่ยมาโจมตีหนักเลยทีนี้
อืม
ก็คือมีไอ้คลิปที่แจ็คเคยลงเมื่อสามปีที่แล้วนะตอนนี้ที่อาจารย์ปานเทพมานำเสนอเนี่ย
อืม
แจ็คเคยลงเพจแตงโมไปแล้ว แล้วมีคนเอามาโจมตีคลิปเนี้ย
คลิปไหน
ก็ คลิปอาจารย์ปานเทพที่เขาบอกอยู่ว่านำเสนอเนี่ย
อ๋อไอ้ที่
ตรงคอกม้าอะไรนั้นนะ ก็มีคนเอามาเอามาโจมตีแจ็คอีกแต่อันนั้นนะสามปีแล้วนะ
คือมัน มันอยู่อ่ะมัน
ทุกอย่างที่เราเอามาลงอ่ะโจมตีกลับ
เออมันอยู่จริงมันไม่ คือมันคคดีนี้มันมีการวางยาเยอะ แล้วมือถือมันไปตกอยู่ เซียนคอมพิวเตอร์ด้วยอ่ะ
อ่ะ
อืมก็ไม่รู้
อยู่ที่ร้านมือถืออยู่ที่แบบ ผ่านมาหลายมือมากอ่ะกว่าถ้ามาถึงมือแจ็คเนี่ย แต่ถือว่าแจ็คก็กู้แค่กู้ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ
อืม
มันได้ข้อมูลบางส่วนที่มันสำคัญสำคัญนะ
ใช่โอ้แค่นี้ก็นั่นแล้วจริงๆอ่ะไม่ต้องไปไม่ต้องไปดูหรอกว่ามีกี่ขาไม่มีกี่ขาเอาแค่ว่ามีการลบรูปวันนั้นทั้งวันก็อันนี้ก็จบแล้ว
คือ
ฆาตกรรมอำพราง
คือแปลกว่า มันที่อ่ะในรายการเคลียร์ชัดๆเนี่ยแซนบอกแจ็คว่า
อืมอืม
คือแต่แจ็คก็ถามเขาว่าทำไมถึงแตงโมไม่มีรูปกลางคืน
อืม
และแซนแย้งว่าแซนก็ไม่มีแต่ว่ารูปแซนอะตำรวจเอามานำเสนอตอนแถลงข่าว
มี มีแล้วเขาใช่เขาบอกเขามืดถามถามเขาถ่ายกี่รูปก็บอกจำไม่ได้มืดอะไรเงี้ยอืม
อืม แต่คือ ที่เพื่อนแซนบอกว่า เขาบอกว่าพวกแซนเนี่ยเขาก็ไม่รู้แตงโมโดนอะไร
อืม
พอเอาแตงโมพาไปเรืออีกลำหนึ่งแล้วแตงโม ไปแล้วไอ้พวกแซน กับห้าคนบนเรือเนี่ยเขาก็ไม่รู้แตงโมโดนอะไร
ไม่รู้ก็ต้องไม่รู้ก็ต้องบอกสิบอกว่าไปเรือลำอื่นก็ต้องพูดแต่ไม่ใช่ว่าไป
เขาก็ทำตัวไม่ถูก
นั่นกันหมด อย่างเงี้ย ถึงคุณจะไม่ได้ฆ่านะแต่คุณช่วยปกปิดคุณโกหกอันนี้คุณก็เท่ากับสมรู้ร่วมคิดเลยนะในการฆาตกรรมอำพรางเลยนะ
อ่า
มันโดน
ไอ้ที่แซนบอกเออแจ็คให้ไล่ให้แจ็คไปขับแท็กซี่หรือว่าสอนหนังสือเนี่ย แจ็คไม่โกรธเลยแค่ขำด้วยซ้ำ
อืม อืม
อ่า แต่ว่าคือแค่จะบอกว่า แจ็คอะเอารถคันนี้ไปขับแท็กซี่ไม่ได้แซน
เออเขาเขาเรียกเขาเรียกผมไอ้หมอผมก็ไม่โกรธ
อ่า
แต่แต่แต่มาท้าผมว่า ผมไม่ผมไม่กล้าไปเจอนี่ผมไม่ยอมนะด่าด่าผมได้แต่ท้าผมไม่ได้นะผมคนจริงนะ
อ่า
เออ ห้ามท้านะ แต่ขอ
ไม่คือ เราต้องเข้าใจนะว่าเรื่องนี้คือสมมติเราอะรู้อยู่แล้วเพื่อนเราโดนอะไรนะ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเป็นเป็นคุณปริศนาแต่ออกมาพูดได้
อืม
ว่าสิ่งที่เขาพูดอยู่โดนใบพัดเรืออะไรนั้นนะมันไม่ใช่
อืม
แต่แต่ที่ตอนที่ทางพี่อาจหรืออาจารย์ปานเทพหรือว่าพี่เนี่ยตอนนั้นอะนั่งแถลงข่าวอยู่
อืม อืม
เขาก็ถามแจ็คอยู่ เขาก็บอกแจ็คข้อมูลมาทั้งหมดนะแต่ตอนนั้นแจ็คไม่รู้ไอ้โสว่านี่ชื่อนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นชื่อนี้แล้ว
อืม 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 อ๋อ
เท่าที่แจ็คเปิดคลิปให้พี่ฟังอะ
อ่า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 
เมื่อวานอะตอนพี่โลอยู่ที่
อ่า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 
สนามบินอยู่
อ่า
อ่า คือแจ็คจะรู้ได้ไงว่าโสวันนี้ชื่อนี้เปลี่ยนมาเป็นชื่อนี้แล้ว
ใช่ ใช่
การทำงานของเขาเป็นอย่างนี้อันนี้อันนี้
คือ มือถือน่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง มันมีหลายๆอย่างอ่ะใช่ป่ะเราก็ค่อยๆไล่เก็บมาถ้า จี พี เอส เรือเอ่อผลภาพศพเอ่ยไอเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติเราทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางแต่มันถูกกันไว้ตลอดนะ แม้กระทั่ง
ถูก discredit ตลอด
แล้วบางทีถูกบล็อกด้วย
อืม
ใช่ไหมอย่างทำเรื่องไปที่ เอ เอส อะไรเงี้ย เราก็
เขาไม่ให้
ทำเรื่องไปที่โรงพยาบาลก็ถูกบล็อกถูกถอน ไม่ใช่ว่าหลักฐานมันไม่มีนะแต่มัน เอาเอาง่ายๆคดีอื่นน่ะ
คือ
ทำไมพูดถึงเรื่อง จี พี เอส โทรศัพท์กันล่ะใช่ป่ะที่ว่าไปตายอะไรนะไปเจอศพที่ต่างจังหวัดน่ะ ในป่าอะไรเงี้ยยังตามกันได้เลยแล้วทำไมคดีแตงโมไม่เห็นเอามา จี พี เอส มือถือมาพูดเลยแต่ละคนเป็นไง
ไม่เอาเลย
ใครโทรหาไม่มีไม่มีการพูด
ขนาดเครื่องแตงโมไม่เอาเข้ามาในสำนวน
ใช่
คือเขารู้อยู่แล้วจะเอาเข้ามาในสำนวนเนี่ยต้องมีคนตายแน่ๆแต่คือ
มัน
สิ่งหนึ่งที่เขาจะจับได้ก็คือเอามือถือเข้ามาในสำนวนเนี่ยหรือจะตรวจสอบ เส้นการเดินทางแต่ละคนเนี่ย ก็รู้แล้ว ว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือลำนี้
อืม
แล้ว คือปัญหาเนี่ยกฎหมายของที่จะต้องมาคุ้มประชาชนเนี่ยต้องมาดูแลประชาชนเนี่ยดันไป สนับสนุนคนผิด
ไม่เวลาบางทีเราก็ไม่ได้ดั่งใจทำไมสอบ ทำไมสอบไม่ สอบพร้อมกันแยกสอบไปเลยไปให้มันเตรียมกัน
คือ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้แจ็คจะพาพี่ไปเจอเพื่อนตำรวจที่เป็น detective นะ
เออ
ที่ที่แจ็คเล่าให้เขาฟังทุกอย่างนะ
อืม
เขาดูรูปภาพเขาดูและเขาดูหลักฐานต่างๆนานาเนี่ยด้วยประสบการณ์ของเขาเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาจะทำแรกเนี่ยสมมติเขาได้ไปตรงจุดนั้นนะตรงท่าเรือนั้นนะ
อืม อืม อืมอืม
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ย
อืม
แยกแต่ละคน ตั้งข้อหาก่อนไม่ให้กลับ
เออ
ตั้งข้อหาก่อนแล้วไม่ให้กลับ
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วตรวจ ทุกคนเนี่ยตรวจยาเสพติดตรวจแอลกอฮอล์ให้หมด
อืม
แล้วสอบให้ละเอียดก่อน
อืม
ถึง จะให้ ยังไม่กลับนะ ถึงจะให้ยังอยู่ กว่าจะผลออกมา
อืม
และกว่าจะสรุปได้ว่าคือสรุปคนที่ตกน้ำเนี่ยตกน้ำจริงหรือเปล่า
อืมอืมอืม
อ่ะ ตกน้ำจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วทำไมตกน้ำตรงนี้ศพไปเจออีกทีหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอด่าเนี่ยนะ ไม่ไม่ ไม่รับซองกระสิงเสือป่าเฮ้ยคุณอ่ะเข้ามาในเพจผมอ่ะฮะ มาไม่มาเปิดทักทีหลักฐานเด็ดเฮ้ย ผมเป็นใคร ผมเป็นผบตรป่ะเออให้ผมเป็นผบตรสิอ่ะจะเปิดจะสั่งให้ผมมีสิทธิ์เรียกได้ผมมีสิทธิ์เรียกดูได้ไหมฮะ ฮะเปิดสักที เอาหลักฐานขนาดนี้อ่ะถือว่านั่นแล้วนะ ให้ญาติคุณโดนบ้างไหมล่ะเอ๊ะมาอยู่ในเพจในเพจส่วนตัวมาสับมามาบอกว่าเปิดสักทีหลักฐานเด็ก คนเราอะนะเว้ยฉลาดกันบ้าง นะ